รถบรรทุกของมูลนิธิการกุศลจากคูเวตที่ขนความช่วยเหลือไปพื้นที่ตอนกลางของกาซาเสียหายจนเหลือแต่ซากหลังตกเป็นเป้าการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอล โดยเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้า คนตามรายงานของสภาเสี้ยววงเดือนแดงปาเลสไตน์ ขณะที่กลุ่มฮามาสออกแถลงการประณามว่าเหตุโจมตีรถบรรทุกความช่วยเหลือที่เกิดขึ้นต่อเนื่องแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานการก่ออาชญากรรมร้ายแรงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์สมัยใหม่หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเกิดเหตุโศกนาฏกรรมระหว่างที่ชาวปาเลสไตน์หลายพันคนไปรอรับสิ่งของบรรเทาทุกข์ในพื้นที่ทางตอนเหนือของกาซาซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบแปด คนค่ะ ขณะที่หน่วยป้องกันพลเรือนปาเลสไตน์เผยภาพขณะปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือพลเรือนในเมืองราฟาทางตอนใต้ของกาซา ท่ามกลางตัวเลขผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นสี่ร้อยสิบ คนและบาดเจ็บอีกราว เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คน ขณะที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่คลิปวิดีโอภาพของกองกำลังที่เดินหน้าปฏิบัติการกวาดล้างกลุ่มฮามาสในพื้นที่กาซา พร้อมอ้างว่าสังหารสมาชิกกลุ่มติดอาวุธไปได้มากกว่า หนึ่งร้อย คน จับกุมตัวไว้ได้อีกหลายสิบคนและค้นพบทำลายเครื่องยิงจรวดได้หลายร้อยอัน โฆษกกองทัพอิสราเอลเปิดเผยว่าการตรวจสอบเบื้องต้นเหตุโศกนาฏกรรมที่ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตระหว่างรอรับสิ่งของบรรเทาทุกข์เสร็จสิ้นลงแล้วพบว่าคนส่วนใหญ่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บจากเหตุเหยียบกันและหลายคนถูกทหารอิสราเอลยิงหลังพยายามเดินเข้าใกล้จนทำให้ทหารรู้สึกถูกคุกคาม พร้อมเปิดเผยว่าหน่วยงานอิสระเปิดการสอบสวนเหตุการณ์นี้แล้ว นอกจากนี้โฆษกอิสราเอลยังเผยภาพความช่วยเหลือที่หลั่งไหลเข้าไปในกาซาพร้อมระบุว่า อิสราเอลเนี่ยมีส่วนประสานงานในการส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ทางอากาศเข้าไปในพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งด้วยกันนะคะ ขณะที่เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขในกาซายืนยันว่าผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้กับรถบรรทุกเนี่ยมีบาดแผลจากการถูกยิง วันนี้คณะผู้แทนจากกลุ่มฮามาส กาตาร์และสหรัฐเดินทางไปถึงที่กรุงไคโรของอียิปต์เพื่อเจรจาเดินหน้าเกี่ยวกับการพักรบรอบใหม่นะคะแต่ว่าสื่อของอิสราเอลเนี่ย รายงานว่าอิสราเอลไม่ได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมการเจรจาดังกล่าวซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นปราการด่านสุดท้ายก่อนที่ข้อตกลงพักรบนาน หก สัปดาห์จะบรรลุได้ก่อนเข้าสู่เทศกาลถือศีลอดหรือว่าเดือนรอมฎอนในวันที่ สิบ มีนาคมนี้รวมถึงการปล่อยตัวประกัน เพื่อแลกกับการปล่อยตัวชาวปาเลสไตน์ที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำของอิสราเอลและการส่งความช่วยเหลือเพิ่มเติมเข้าไปในกาซา สื่อรายงานอ้างเจ้าหน้าที่อิสราเอลที่ไม่ประสงค์ออกนาม ระบุว่าอิสราเอลเนี่ยคว่ำบาตรการเจรจารอบนี้หลังจากที่กลุ่มฮามาสไม่ยอมเปิดเผยรายชื่อตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งหมด ส่วนรัฐบาลอเมริกันเนี่ยยืนกรานว่าข้อตกลงหยุดยิงตอนนี้ใกล้จะบรรลุได้แล้วนะคะแล้วก็น่าจะ ประสบความสำเร็จได้ก่อนที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนหรือว่าก็คือภายในสัปดาห์หน้านี้เองค่ะ
ตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ By Monday ที่โจไบเดนพูดไว้ก็อาจจะไม่ทันแล้วนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันจันทร์ อันนี้คือเวลาในบ้านเรา ซึ่งถ้าเป็นอิสราเอลก็กำลังจะก้าวสู่วันจันทร์แล้วนะครับ ก็คงจะไม่ทันแล้ว หลังจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามที่จะหาความช่วยเหลือนะครับอย่างช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็จะเห็นภาพปฏิบัติการในการขนส่งทางอากาศนะครับ แล้วก็มีการนำเสบียงบางส่วนไปส่งมอบทางอากาศให้กับชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในกาซา
อืม
แม้ว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าการช่วยเหลือเนี่ยมันน้อยนิดมากนะครับ อย่างเช่นอาอาหารเนี่ยได้ สามหมื่นแปดพัน มื้อ ซึ่งก็จำนวนประชากรกว่า สอง ล้านคนมันไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องติดตามกันต่อว่าแล้วหลังจากนี้จะมีการช่วยเหลืออย่างไรหลังจากที่เกิดโศกนาฏกรรมจากกรณีรถลำเลียงสิ่งของบรรเทาทุกข์ด้วย ก็มีรายงานจากสำนักข่าวในอิสราเอล Time of Israel นะครับ อ้างคำสัมภาษณ์ของผู้บริหารระดับสูงของ ไอ ดี เอฟ กองกำลังของอิสราเอลบอกว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนเส้นทางปกติเนี่ยลำเลียงผ่านทางตอนใต้ผ่านคาเลมชาลอมเข้าไปใช่ไหมครับ อาจจะต้องมีการลำเลียงเข้าพื้นที่กาซาทางตอนเหนือ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะแบบนี้อีก แล้วก็พื้นที่ทางตอนเหนือที่อาจจะมีประชากรอาศัยอยู่บางส่วนเนี่ยตอนนี้ถือว่าอยู่ในภาวะวิกฤต แล้วก็ภาวะทุพโภชนาการอย่างค่อนข้างรุนแรงทีเดียว
การส่งความช่วยเหลือทางอากาศที่สหรัฐเพิ่งจะทำครั้งแรกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เจอข้อวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันเพราะว่าจริงๆการไปหย่อนของช่วยเหลือทิ้งลงไปเนี่ยบางทีมันควบคุมทิศทางไม่ได้เขาก็ไม่สามารถยืนยันได้สหรัฐเองก็อธิบายว่าไม่สามารถบอกได้ว่าจะไปตกในพื้นที่ห่างไกลจะเข้าใกล้คนที่เดือดร้อนจริงๆไหมหรือจะไปตกอยู่ในมือกลุ่มฮามาสไหมก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มีความกังวลกัน
นะครับ ครับ หน่วยงานด้านบรรเทาสาธารณภัยรวมทั้งหน่วยงานที่ทำงานด้านมนุษยธรรมในอิสราเอลในกาซาในปาเลสไตน์ในทุกที่เองก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างหนักนะครับว่าภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นภาพที่ทำให้เหมือนว่าพยายามจะช่วยเหลือแล้วแต่จริงๆเนี่ยอาจจะช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ